พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
โดนโดนเทียพี่น้องเฮาโดนโดนเทีย สิพ่ออ่า แนวล้อๆนะครับสิพ่อค่อยผูล้อๆพี่น้องเฮา มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับผู้ใดหาควายผูล้อๆอยู่พี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของมันซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
หน่อยจ้า
น้องหน่อยเนาะ
ค่ะ
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
โอ้ยจักตัวมื้อนี้
สองตัวค่ะ
สองตัวมาเปิดมาแบ่งสู่พี่สู่น้อง พี่น้องเฮา ป้าดพี่น้องเฮา ผู้ใดหาตัวผูอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับนี่
ไปไปอีกลูก
เอาไว้คุ้มฝูงหรือว่าจับสัตว์ พี่น้องเฮา สายรอนะครับแน่นอนขนาด เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าจ้ะ
เก้าสามสามห้าเป็นทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์
แมนค่ะ
รายละเอียดเป็นไงตัวนี้
ตัวนี้ ควายได้ปีครึ่งค่ะ
ปีเคือง
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเสียเบิ่มเนาะ
แมนค่ะ
โอ้ ยพี่น้องเฮา
ความสูงร้อยสามสิบสองค่ะ
โอ้ ร้อยสามสิบสองความสูงเพิ่นอายุ
จ้ะ อายุปีห้าเดือนค่ะ
ปีหาเดือนพี่น้องครับ โอ้ทางเขาไหม คือแท่งออกข้างหัวขึ้นจังกับบานขึ้นขึ้นไงอย่างเนี้ยแต่ป้าดพี่น้องเฮา
หัวหัวหมอท้องโคนเขาใหญ่
พูดนะพี่น้องครับ เอ้ยเขากำลังเริ่มมีเหลี่ยมพี่น้องเฮาแน่นอนขนาดเลยแข้งขากระดูกกระเดี่ยวเบื้องขาคนกับขาควายพี่น้องเฮา อันนี้ขนาดคนขาทึ่มนี่พี่น้องเฮาเนี่ย <laughs> ตะจีเพิ่นเป็นนักวิ่งนี่พี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ยตะจี ก่อนก่อนสิมาเลี้ยงควายนี่เพิ่นเป็นนักวิ่งนะครับนักกีฬาอ่า
เป็นนักตะกร้อกับนักฟุตบอลบุตร
<laughs> <laughs> เป็นนักตะกร้อ โอ้โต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 ไล่มาได้ขาเพิ่นตัวนี้
เปิดไว้ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าหมื่นกับห้าพัน
แม่นค่ะ
แม่ หน่อย คันเอาไปนี่บักทึกอยู่หันสิไล่บ่วะคันเอาไปนี่ไหม
หัวหมอทอง
เอ้ยกับบานไหมขึ้นแน่นอนเด้อวะขวัญสองทางเพิ่นไหมขึ้นแน่นอนแต่เเนาะนี่ไหม
พูดน่ะ
ป้าเกี่ยวเข้ากันได้พี่น้องครับบุ้ย หาหมื่นหาพี่น้องเฮาลูกเสียเบิ่มพันล้านนะครับทางเขาดีหน้าตารอ
เอกสารครบเด้อค่ะนี่
เอกสารครบ
แม่นค่ะ
มีใบมีหลอดให้เบิ้งพร้อมพี่น้องเฮา นี่นะครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งสะคักสะก้อน เบิ้งเอิกของเผาใหญ่ๆนะครับ ขนาดข้อยน้ำเลี้ยงบ่ทันถึงนี่เนาะ
จ้า
ข้อกับใกล้ดีเด้พี่น้องเฮานี่ข้อตั้งดีเด้พี่น้องมึงเอ้า
ตกลงไปอย่างน้อย
พูดน่ะ สีนี่ ดอกเหล้าย่างรอเลยพี่น้องเฮากระดูกโค้งสางใหญ่นะครับพูดน่ะแข้งขา
ขาวจานพาน
ยุหลัง ขาหลังรอๆ
อีกการต้อง
เปลี่ยนอันนี้เป็นเป็นเสียกไปควายนี่
เพราะท่านเป็นเสียกปานใดค่ะนี่
อืมปาดข้อตั้งดีขนาดเลยพี่น้องเฮาพูดน่ะ ว้าปานขวดเป๊ปซี่พี่น้องครับเบิ่งเอา โอ้ยแข้งขาไหม กำไรหลังนะครับกำไรหนาเมี่ยงล่างเล็บดีแข้งขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ สวงน้อยดีพี่น้องเฮาขวัญงามมีขวัญตกสวงตกสวาบ มีขวัญหาบแอกพี่น้องครับนี่ทางนี้ โอ้รอรอรอไอ้นี่รอรอรอ พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นยืนเบิ่งพุ่นยืนเบิ่งพุ่นยืนเอาที่ละพุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นยืนเบิดเอาพี่น้องเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ หาเมื่อหาทีหน่อย
แม่นค่ะ
คือตัวอะไรบ่ราคานี่
คุยได้ค่ะ
อ่องข้อนี่พี่น้องครับขันเฮาเบิ่งคือยังควายบ่มีอัตลักษณ์เลยพี่น้องเด้อแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งครับ
มัน
มันเป็นควายขาวไหมพี่น้องครับเบิ่งตานี่แต้มบักย่างไงเด้นี่พุ่นน่ะลาดฟาดอยู่พุ่นมาเบิ่งอ่องข้อบัดนี้เกี่ยวไปแต่หูพี่น้องเฮา บัดนี้อ่องข้ออ่องลางพี่น้องเฮาเบิ่งเอาคักนะครับเพียอยู่กลางไอ้ เพิ่นหยังก็ กลางไอ้เปียงขาหนาครับเบิ่งเอาพุ่นพุ่นน่ะ อุ้ยอ่องยาวอ่องหลายนะครับตัวนี้
เพิ่นชูความรอโอ้
มือก็แน่นอนนะว่าหน่อย
<laughs>
บู๊ย มันกินเบียร์จริงฮะ
บ่
<laughs> มันคือมีฟองติดปากเลย <laughs> นี่พี่น้องเฮาเบิ้ง สายรอนะครับแถวนมแน่นๆพี่น้องเฮา โอ้ย
อันยังโชว์ลูก
เอา ยางยางยางละหมุนไทยเข้าแดด ไทยได้ดันเดียวพี่น้องเฮาต้องให้ขั้วยางนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงเอาพอยืน กึบ มาเบิ้ง ส่วนสำคัญพี่น้องเฮาของพ่อพันธุ์นะครับ นี่ ไข่เพิ่น เพียงดีเนาะ
จ้า
ไข่เพียงดีพี่น้องเฮาขาใหญ่ๆพี่น้องครับหางดี อยู่มา ให้พี่น้องเบิ้งครับ อ่าเบิ้งไข่นะครับพี่น้องเฮา ไข่เพียงดี
ไปถอยไปลูก
บู๊
ถอยไป
ยพี่น้องครับ พุ่นนะ เอาให้พี่น้องเบิ้งครับนั่น เป็นได เหลี่ยมมองๆเลยพี่น้องเฮาป้าหล่อนปันในมะกอกพี่น้องครับปวดแล้ว อ่าพูดอ่ะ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 
คอ
ห้าหมื่นกับห้าพัน
คอตันจึก
ราคานี้คุยได้
จ้า
ต่อรองได้เยอะ เยอะปะ
ก็บ่เยอะปานใดค่ะบ่เปิดหลาย
บ่เยอะปานใด บ่ได้เพราะบ่ได้เปิดขวมเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้เปิดขวมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเปิดเปิดอ่าอ่าสู้พี่สู้น้องผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงหรือว่าอยากได้ไปจับสัตว์นะครับแบบนี้ได้การพี่น้องเฮานี่ โอ้ยความรอเพิ่นไหม เชื่องดีดิเนาะ
เชื่องดีค่ะเชื่องดี
อืม แน่นอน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 ไปให้เบิ่งตัวต่อไปเฮา ตำนี้บ่มี
บ่มีค่ะรับประกันตำหนิทั่วไปคือเก่าค่ะหางดอกขาทุก
รับประกันตำนี้ อ่า ขาถกขาถอนหางดอกเนาะ
รับประกันความรอค่ะ
พระ รับประกันความรอพี่น้องเฮา
<laughs>
<coughs> ซื้อมีซื้อปะ มีซื้อปะนี่
น้องชินจัง
น้องชินจังโอ้
<laughs>
แล้วเบิ่งคักๆก่อน เบิ่งไรนี่คือจังนาเดชน์นี่เว้ยหน้ามันหน้ามันคือจังนาเดชน์นี่บ่จังได๋
รูปหล่อเนาะพระเอกเด้
พุ่นน่ะ แน่นอนแน่นอนไปเบิ่งตัวพุ่นเฮา แม่ แม่นี่บักใหญ่เลยพี่น้องเฮาบัดนี้ เป็นไดราคา
แม่นี่เปิดไว้ หกหมื่นสามค่ะ
หกหมื่นกับสามพันห้อย
เป็น
คือแม่ใหญ่จะร้อยสี่สิบเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
ร้อยสี่สิบหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเฮาร้อยสี่สิบหนึ่งนะครับ ความสูงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
เป็นแม่แยกลูกค่ะเพิ่งผสมไปผสมยุข้อค่ะผสมเพชรผู้แพง
โอ้ ผสมพระเอกดังเลยตัวนี้
จ้า
ค่าตัวช่วงนี้เราเป็น เพชรผู้แพงนี่เป็นเป็นควายที่ค่าตัวที่แพงที่สุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อในช่วงในตอนนี้นะครับ
ค่าตัวเก้าล้าน
ยังยังบ่ทันมีการซื้อขายราคาแพงกว่านี้ไปอีกนะครับนี่ ป๊าดผสมเพชรผู้แพงไป
แมนค่ะ
โอ้ยร้อยสี่สิบ
สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ดพี่น้องเฮาได้ลูกตัวหรือ
ได้ลูกสองโตค่ะ
สองตัวพี่น้องครับ ตัวสามไม่ทองเนาะ
แมนค่ะ
เป็นควายทางใดหน่อยเนาะคือขาใหญ่ดีแท้
ตัวที่สามไปรุ่นเอา
เรียบเรียบดีดิพูดนะ เรียบดี
สายเก้าสาย เพชรอุดรสายนี่ควายไทยเฮานี่แหละค่ะ
สายอีสานเฮานี่แม่นบ่
สายอีสานแมนค่ะ
อืมแต่ว่าอัตลักษณ์คนแน่นอนแข็ง
กินยาเนี่ยเอาลงบางไหนเปลี่ยนบางหันค่ะเนี่ย
อืมพี่น้องบางคนเขานะครับ คนเขาควายใหญ่เนาะ
แมนค่ะ
คนเขาควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อได้ลูกมาแล้วสองตัว
มันห้อน ห้อนอยากแมบน้ำ
ฮ้อนแล้ว มันแดดเด้พี่น้องเฮาพายุกำลังสิเขา
ตา
พายุแดดนะครับ <laughs> กลุ่มทางอื่นนะครับแต่ว่าอยู่นี่แดดแห้งพี่น้องเฮา ปาดอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่สองอ่องผูกบัวพร้อมใส่ถุงเท้าขาวนี่กำไรงามตัวนี้กำไรงามเรียบดีบ่ครบบ่ขี้เรียบน้อยก็กอดดี ท้าย โอ้พอดีเลยพี่น้องเฮา หางเฮืองก็ดีได้การ
เอายืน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 นะฟ้าไปแมบน้ำ
จากมันอยากไปนอนน้ำนี่เนี่ยพุ่นมันเศร้าพุ่นน่ะมันห่อนมันห่อนมันห่อน
<laughs> อยากไปนอนน้ำ
พุ่นน่ะ
เอายืน
เย็นดียี่ละคนสวย เออว้า พูดนะ หกหมื่นกับ
สามพันค่ะ
สามพัน
แมน
ผสมเพชรผู้แพง
ผสมเพชรผู้แพงไว้แล้วค่ะ
ความสูงร้อย
สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ด พี่น้องเฮา โอ้นี่ยังสีละวางสีบันย้อนแสงบาดนี่ พูดนะ ได้ได้ได้ความยาวเนาะ
จ้ะยาวอ้าง
ได้ความยาวได้อ่างพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับได้ยาวได้ยาวได้อ่างได้กระดูกแข้งขาได้กำไรงาม ครบสูตรนะครับครบสูตรเลยตัวนี้ ขันติดทองมานี่ห้วย
โครงสร้างใหญ่ดีค่ะนี่กระดูกใหญ่
ปะโท ป้าตัวขันมันวางนั่นมึงได้หน่อยเนาะ
ค่ะ
สิบสี่สิบห้านี่ยิ้มปุยได้เนาะ โอ้ยพี่น้องเฮา
<laughs>
พูดนะ ใหญ่นะครับใหญ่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 กระดูกใหญ่พร้อม
กระดูกใหญ่อ่าง
ตามนี้บ่มี
รับประกันตำหนิคือเก่าค่ะ
ประกันคือเก่าพี่น้องเฮาย่างสวยเลยนะครับพูดนะ
เอาไปใส่หญ้าค่ะนี่เอาวาง เอาไปลงหม้องใดเปลี่ยนหม้องหัน
ขันติดทองมานี่นี่ ปล่อยใส่หมองได้ก็สิเกี่ยงตับเด้เนาะ
<laughs> แม่นค่ะนี่
ปื๊ดพี่น้องครับ เอ้า
เงาหางใหญ่ๆ
ราคานี่ทั้งสองตัวนี่ถ้าเทียมมีผู้อยากยกไปได้เป็นได
ได้ค่ะได้คือกัน
ได้เนาะ
ได้ค่ะ
มีราคาพิเศษให้เห็นบ่
มีค่ะมี
พี่น้องเฮานี่ครับเป็นแม่เป็นแม่แยกลูกนะครับแล้วเพิ่นผสมให้แล้วนะพี่น้องเฮาเพชรผู้แพงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับลูกสามในท้องเพิ่นเปิดไว้หกหมื่น
ผสมเพชรผู้แพงมาให้แล้วค่ะ หกหมื่นสามค่ะ
หกหมื่นสามแล้วก็ตัวผู้นะครับลูกไส้
ห้าหมื่นห้า
เสียเบิ่มพันล้านนี่เพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นห้า พี่น้องผู้ใดอยากยก ยกไปกะกะดีพี่น้องเฮาให้ควายได้อยู่นำกันนะครับหรือว่าอยากแยกนี่กะ โอ้ตัวนี้ไหม ถือคิงแล้วบ่เนี่ยแข้งขาเพิ่นดี ข้อที่แน่นอนเด้เนี่ยครับมันถือน้ำเลี้ยงดีๆนี่โพดแล้ว
ย่างลูกย่าง
ควายนี่หาพอจับสัตว์หรือพอคุ้มฝูงนี่เอาตัวจังสี่พี่น้องเฮาไปเป็นหยังวะตี
หนังดีค่ะหนังดี
เลี้ยงยับถ้าเฮาเอาควายใหญ่เข้าไปเลี้ยงมันบ่ฮู้จักนิสัยเพิ่นนะครับเอาควายน้อยไปฝึกไปหัดเอา
แม่นควายน้อยมันหู้ค่ะ
นี่ เฮาได้จับได้บายแต่น้อยควายมันสิเชื่องนะครับบายง่ายมันยังบ่ฟึดบ่ฟัดนะครับมันยังบ่บ่หายมันยังบ่บ่สู่คนนะครับมันจังซี่ ถ้าเฮาเอาใหญ่ไปเลยเฮาบ่ฮู้จักนิสัยมันนั่นนี่ อ่าเวลามันควายตัวแม่เป็นสัตว์จับสัตว์จับหยังนี่เข้าไปไกลบ่ได้พี่น้องเฮามันหวง โอ้มีขวัญพญาพร้อมตัวนี้ไหม บ่เห็น
ควันดีค่ะควันดี
เนาะ ขวัญพญาพี่น้องเฮามีมีพญานางแทนพร้อมนะครับนี่ดอกหนึง โอ้คอไหมได้การได้การได้การ คุณนะพี่น้องเฮาเขากำลังมีกำลังสิมีเหลี่ยมนะครับ สวยๆเลย
หัวใหญ่ดีเบิ่งดู
ย่างรอ
กระบาลไหมเบิ่ง
โอ้ยคันมันเพิ่นเลี้ยงดีแต่น้อยไปไกลดีกว่าตัวนี้ร้อยสี่สิบต้องบ่มีเอาต้องบ่ขาด ถ้ามันถ้ามันควายถือน้ำเลี้ยงดีๆนี่
เล็บกันน้อยดี
คุณไหมเล็บตั้งดีเนาะ
จ้าเล็บจิก
เล็บตั้งดีคอขาดี ไปพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดฮื้อมักยกคู่กะโทรมาสอบถามสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคามันบ่พอบ่พอ
อันเราพออีดี
กับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ